อืม
นะอันนี้คือส่วนหนึ่งคืออาจารย์ไม่เห็นที่บ้านไม่ใช่อาจารย์ไม่อยากตอบนะ
ค่ะค่ะ ค่ะ
อยากจะตอบใจจากขาดอยากจะบอกคุณเต็มที่เลยนะ
อ่าอ่ามีมา
อ่าแต่อาจารย์ถึงบอกคุณว่า ค่อยเป็นค่อยไปนะครับ
ค่ะ อ่ะ มีสายเข้านะคะ เป็นโฟนอินเข้ามาสอบถามพูดคุยกับอาจารย์สดๆเลยนะคะ ที่หมายเลขโทรศัพท์ค่ะ ศูนย์เก้าห้าหกห้าเก้าหนึ่งหกห้าสี่ ตอนนี้มีสายเข้า สวัสดีค่ะ สายแรกเลยนะคะ
ฮัลโหล
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ครับจากจังหวัดไหนครับ
ค่ะ
อาจารย์สงขลาครับ
สงขลาเลยครับอ่าบ้านหันทางทิศอะไรครับ
ครับผม เออคืออาจารย์ผมกำลังจะปลูกบ้านหลังใหม่ทีนี้บ้านผมยกสูงห้าสิบเซน
ครับ
จะถามอาจารย์ว่าบันไดขึ้นบ้านมันอยู่ตรงประตูด้านไหน
อยู่ด้านซ้ายหรือด้านขวาจะดีกว่านะเพราะอาจารย์ไม่แนะนำให้บันไดเนี่ยมาตรงกับทางประตูบ้านเลย เราอย่าเอาสะดวกสิเราอย่าเอาสะดวกที่คุณทำเนี่ยไม่ผิดนะแต่ถ้าถามว่ามันเหมือนทางสามแพร่งแต่เป็นเป็นทางสามแพร่งของคนเดิน
อืม
นะถ้าเลี่ยงได้อาจารย์อยากจะให้คุณขึ้นด้านซ้ายหรือด้านขวาแล้วค่อยๆหักมุมเข้าบ้านมันจะดีกว่า นึกภาพออกไหม
อ๋อครับผม
นึกภาพออกนะ
ครับ
อ่าสูงห้าสิบเซนถือว่ายังได้อยู่ยังไม่เกินเมตรถือว่ายังผ่านอยู่นะครับเอาข้อที่สองครับ
ค่ะ
อ่าข้อที่สองจะถามอาจารย์ว่า ห้องน้ำที่อยู่ในห้องนอนนั้นประตูหันทางหน้าบ้านได้ไหม
ไม่ได้ <laughs> ไม่ได้เลย ในคลิปของอาจารย์ก็มีบอกนะแก้ประตูห้องน้ำที่หันออกหน้าบ้านคุณ search เข้าไปเลยนะอาจารย์โชคดีประตูห้องน้ำหันออกหน้าบ้านก็จะมีคำตอบให้เลยนะครับไม่ใช่ถามคนแรก
คือคือ ตรงนั้นผมผมทราบอาจารย์อาจารย์ที่อาจารย์พูดถึงหมายถึงประตูหมายถึงห้องน้ำห้องน้ำใหญ่
ถูกต้องไม่ใช่ห้องน้ำในห้องนอน
ที่ผมพูดถึงห้องน้ำในห้องนอนนะครับอาจารย์
อ่าใช่เหมือนกันเหมือนกัน การแก้ลักษณะเดียวกันเลย
ไม่ได้นะ อ๋อครับ
นะลองไปดูในคลิปมีอยู่นะครับ
ครับผมครับผม
นะขอบคุณมากนะ
ขอบคุณค่
รบกวนกด
ขอบคุณ
ะ
ไลค์กดแชร์อาจารย์นิดนึงนะ
มากครับ ครับครับ
ค่
ขอบคุณมาก
ครับ
ะ
ครับอ่าสงขลาเมื่อวาน
ค่ะสวัสดีค่
สวัสดีครับ
อาจารย์ก็ไปทานนายแต้มาสงขลา
ะ อ่า อาจารย์ไปสงขลามาเมื่อวานนี้
<coughs> ไปไปมาเมื่อวานนะครับ
นะ อ่า คุณพี่ภูนศักดิ์บอกว่าวิธีไหนในการแก้ดีครับ ก็น่าจะเป็นคำถามก่อนหน้านี้ที่ถามว่า อ่า ที่ถามบอกว่าบ้านกว้างสิบยาวสิบอะค่ะ หันทางทิศเหนือเนี่ยแก้ยังไง
ครับ คือคือในการปรับเปลี่ยนตรงนี้เนี่ยอาจารย์จะไปจัดให้ที่บ้านเนี่ยมันจะชัดเจนกว่า
อืม
เพราะว่าในการปรับเปลี่ยนเกี่ยวกับเนี่ยคุณถามอาจารย์อาจารย์ตอบคุณเนี่ยมันได้แค่มันไม่เยอะอาจารย์บอกเลยนะมันไม่เยอะ
ค่ะ
นะแล้วก็ในการปรับเปลี่ยนตรงนี้มันค่อนข้างที่จะละเอียดนะแต่ละเอียดของคุณนะแต่ง่ายสำหรับอาจารย์
อืม ค่ะ
คือส่วนหนึ่งคุณต้องเข้าใจว่าอาจารย์ไม่เคยเห็นบ้านคุณ
ค่ะ
นะแต่คุณเห็นบ้านคุณคุณก็อธิบายอาจารย์ก็จะบอกว่าลักษณะอย่างนี้เนี่ยอาจารย์ไม่ได้ไปเห็นที่บ้านคุณ
ค่ะ
อยากจะบอกคุณไม่ใช่ว่าไม่อยากบอกคุณนะครับถ้าต้องการอาจารย์ยังไงเดี๋ยวก็เบอร์โทรติดต่อไป
อืม ได้ค่ะนะคะ
นะครับ
หมายเลขโทรศัพท์นะคะ ศูนย์เก้าแปดสองหกสองสี่หกห้าห้า นะคะโทรมาได้อาจารย์จะเป็นผู้รับตั้งแต่
ครับ
หกนาฬิกาไปจนถึงเวลา สองทุ่มนะคะ
ครับ